啊！呼、uh。Oh. sahabatama bin mit sau Tantan krime karku kita koasa Senna mar tanat hitmawidina cita wa mudin tantesa bahwa teh saya memangi Marat direkama bio cita palalatin panlawwakga maka kemata saya akan panti Sultan tauwijiji wamunnin tante casa bahwates saya mengkelaniin nala kiring kacawaraang Hakimatbuangtawa Kicaga masnyi เกวิทินาจิตวามุนิโตตา จะสาบวัตุเตชะยมังพลานิอุขิตาคาคมติหาทสุทารุนันตังทาวันติโยชนปะทาู้กุลิมาละวันตังอิทียปิสังกตมโนนุชิตวานุนินทวตานเตชะสาบวัตุเตชะยมังขลานิการตวานาาตม อุตรังมีว่าคาพินยาจินจายาทวัจจนาชนะกายยมาเจสันเตนโสมาวิทินาชิตวามุนินทวตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิสาจจงวิหายามติสาจกวาทะเกตุงวาตาพิโรติตมานังหะ ที่อันทัาขัตังปัญญาปฏิปัจจ리ตัวชิตตวามุนินตัวตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคะลานินันตัวปันานท้าขุจักังวิปุทังมหิติมปุตเตนะเทระปุจเกนะธรรมะปยานตัวอิดตัวปฏิสวิตินาชิตตวามุนินตัว ตัวตานเตจสาภปวตุเตชยมังคลานิทุคาธิติปุชเคณสุธาตหาธรรมปรามังวิสุติชุติเมติภกาพิธานังยานางเตนะวิจินาชิตวามุนนตัวตานเตจสาภปวตุเตชยมังคลานิเอตาปิปัว कषय माङ्गलातयो वाच नो दिनदिने शरदे मतान्ते जितवान्ने कवितानि चु मोखां सुखाम् अधिकमाय नरोषपान्यो มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพปานินางโกเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพุทธิมุตตะมังเทเตนะสัจวัเจนะหตุเตชยมังคะลังชยันตัวผัวทิยามุเรสักยานังนันทิวัตนโนเอ วันงตวังวิเชโยโหิเชยาสุเชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตะวิปุคะเลอภิเสเกสะปะปุถานังอาคัปปตัวปมวัตติสุนานาตังสุมังคะลนสุปาคาตังสุหติตังสุขโนสุโมหตัว च सुयेतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकं मां